ออ,อ,อ,อสบายดีสวัสดีพี่น้องมาๆมากินข่าวน้ำกันเด้อพี่น้องกินป,กประจกไปแจกมีแต่เน่ยก,กินอันดเด็กและน่อยกักกินแดงเลยเบื้องพักจามพักพักซี่พักกาดตเต็มเลย พักกานใบกันสีจังบอเสียเดวยพี่น้องกันผูดใดอยากกินโดนพักเนี่ยนะในเก็บไปเป็นถิดก็ยังคือเก่าอยู่เก็บเป็นในใช่จานนั่นนี่ใบใช่ตัดใบมันบอเซียหายกันพี่น้องเย็กพีโดนดนวะเก็บมาหนัชื่อมาอันนี้บริสุทธิ์เก็บไม่ตนเอามาใบกินยังสิล่ะอยากปนอยากแจวเขากับออกมากินพีนน้องนอกกินไปนี่ ชักละใช่ข้าวนะมั้ปั่นกันตวเข้าวเย็นตุกข้าวเย็นปั่นกันเพราะว่าข้าวอุ่นมาชะอุ่นอุ่นโดนร้ายมันกัแล้วพ่อแม่พี่น้องมันเหนียวกินข้าวเย็นมันเบิดก่อนทีได้ข้าวทิมกันอุ่นอีกบได้ได้นี่ว่ดช่องคือุ่นอแล้วเีกีใหม่มาข้าวร่งกันเย็บตัวเต็งเป็นไคล่ะ มาเด้อพี่น้องเลยตำพุ่งพ่อแม่พี่น,อน้องเงินทัมงบานปลูกไร่ใส่พักเนี่ยปลูกข้าวบอกพ่อแม่ดอกนางเอ้ยปลูกกินนี่แหละปลูกกินไม่ได้ปลูกข้าวหรอกจะมาขอก็ให้ดูนในนี้บ่ไม่มาปลูกข้ายังดอกอืมวันข้าวไม้ดีกว่าใช่ยังไงดอกนิ่งใจเลย ม,มาหูนั่นก็จะอเจอาเก,กียย์อัดเลียวเาจนะูน,น้ำาู้น้ำนะฮะู้น้ำได้ลูกแล้วก็กินบออเ่นแกงหอยกินอ่ะออมห้อยกินหอยตลาดเมยพี่้อกชชีก็ไม่มันมางามประแบบนั้นปอ๊บเราไปตักขออยบนเจาะกันอโอ้ลายมา อ่อนปแต่ก็มันอ็คอกได้อมันใหญ่มันเคื่อมันเท่าไปก็แด้อะหอมปอกหอมเปรย์เพิ่งจะไปตัดเวลตูนะจะกินนี่มันบะไดมีไดนะบบวสดบเขมมัตสวนบริษัทกิฟต์เบอ่งกับมตสวนเข้าไม่บริแซบไปได้มือนนะ เข้าบ <C> ่ฮ้อนพอแล้วกินหอนได้บูดีเคยข้าหฮ้อนกินแซะทำไมไปเนองอืมกสดแกงกินเนาออมกินเนาะคือวไปออมป่ึก <c oughs> ็แปงป่นป่กบงน่ก็เอบลืมเกอบเข้ามาเข้าเนาะ กบมะปนกินบ่กบซีประกาเท่าไงล่กบกระแพรี่งไปองก้นแปดตอนก้วยปนไก่ก็ใช่ไก่หยาพันยังเป็นปนไก่เั็นไเหร คนนี้จะเป็นคนได้อยู่อ่ะบอกว่าเล่นอยู่บา้านนิดมากกับพัดที่โปจจ๊กๆๆๆๆแล้วก็ตำจากโคกก็ือปลาผิดป้นไก่เปลี่ยนไก่เลยนะป้าประตูมันดุสาวจะบอกดุสาวดุโทมากคนเงิน ล้อให้แม่ลงคลิปแม่อยู่นอกฮะอีะ่แม่อยู่นอกอี่แม่อยู่นอกโอ้ตอนเจ้าต,ตัวมาจังโมงล่ะแม่อยู่นอกบอกว่าถ่ายแม่อัดคลิปเดม้มบอกเห็นพลจะโซ่ขึ้นมาได้หรือสกิดด๊นี่วะอืออืมเอาไว้ก่อีแม่ฮะ บปไงทำอะไรร้อยปลายก็สี่อย่างไปเถอะบุมหนึ่งตัวน้องตัวมิตตัวมิตหน่อยแม่เบบอาแเมนมีนะเมนสามอย่างมันมีฮาอย่างแต่แม่เอาแต่อันสี่อย่างตัวเขาไปกินนี่อีพ่อลืมมันเมนูคัดตใหม่ลูกกัเอาเค็มมากก็มันจะได้จ่ายร้อยปลายหรื้อยฮาดอนมาเนี่ย เอาไปจะมันขาดอันตัวเก่าเปนเบิดตแพ่อพ่อลืมบอกเกันเจ้าเว้าไปไปที่หน้าก่อนมันเบิร์ตไอศปรายเขาต้องต้องต้องไปเมนูใหม่ครับลูกเตอร์มันจังเป็นบดไอออนแช่ไห้มานี้ไม่เต็มลอยปายเลยอีหล่าแบ่งเงินมีแต่แบ่งเจ้าละอันนั้นเป็นนันแบ่งแม่ไม่ได้เป็นว่าจังได โอเคบได้มากมันบอกเออฮะโอ้หอเตียงเออมาสันะเออแต่ที่มานอนผิดมาบร็นชุกบกมันชาบเมียนพม่าดหรอมันชาบปริเการลูกแม่กับ จะได้เด okay, okay. ็จะบปได้มาแบ่งบ่ล่ะโอเคโอเคไหนไหนแม่ช้ามาเพื่อเพื่อกลุ่มในใจเว้ยอืมบ๊วยปิยังโอเคปิยังน่เป็ิยังรู้แน่เจ้านะกกอืมอาบน้ำอาบน้ำเย็นๆหนุ่มอาบน้ำเย็นมาโอเคดูละ เดี Schools, ๋ยวอย่างมันเปอย่างประเด็นแดนเลยใส่ชงฮัดัากาเสือฮัทฮัดก็ไประดนเฉตัวแดนเพชรีบอกเอามันบวกลงนะแดนเนอเอ็นมันจะเป็นบวแดนเนอเอ่นนะใส่เกือบสันชูแดนมันจะลงเบิดโตตนห้องอ่ะมันสีสูง chuông này tao mới chuông gì trên ok tạm vô độ bye có thổ thì nó lục sao thổ mà lục con nằm mường mẹ chỉ mà ban sáu rồi mưa rồi, แบ่งเหมือนเป็นเครียดเรียบร้อยข้าวซอยมันล่ะมันโอยอักเนี่ยเราก็ชำอืมข้าวซอยพี่เนามือจับเขาเปลี่ยนจะคล้องแบ่งใหม่ตัวอิ่มพ่อแม่พี่น้องะแสบหลายพักกินบ่เบิดพุู่้น่ะยจะมันมันงามพักซีแกงเสียยังวะ ต้นสนกแกงเส็ไก่เส้ก๋วเมนเข้ามาบอกเลยเด้อพ่อแม่ไป้องพักซีนี่แกงเส้นย่างสีแซบนี่คนเขาเจ้ากับมาก,กินกับดาบปบก้อยนี่ละขน้อยตามกุ้งกินกับคักป่านยังเข้ากันดูแต่ว่าอยากแกงแกงเส้นอย่างสีแซบเนี่ยแกงเหมอแกงเหมอแซบ <laughs> แกงแเนียนมดเด้นอกพี่นองเนาะไม่ด้องเหยินไม่รอกพอเล้วลอมาเด่นด้พี่นาดลอดจะกันพักซีนี่แกงเชย่งว่าสีแสบแก่พี่แน้อยหอยห่อนเลยภาษาหอยอันแม่สอยู่ มันดูเมนห้อยสดเอาหอยมาเหมือนนี่มากินมากากินเอากกินกกาห้พวกเรามปเห็นมันไต่งอมอยู่วามจมัดเป็นมันไต่งมอมแล้วมากากินผมเคยในต้มกินบากากินเลยหอยหอยนวมักกินอยากจะกมันไต่ เราดูมาอันด่างมือมาเขาเป็นมันไตงม่อมอยู่มาหนึ่งเขาอู้จอนพักซีนิอ่าชอ็อกเนี่ยมันแกงใส่ก่อนข้าน่อยนั้นบอกกินได้ครับแต่ไตงม่อมอยู่จะฉันบมกินเลยหมูสามสันม้นมาแกงทึ่ทึกบอกมาเมนูนั้นบอกเมนูแนวเนาะเอาก็บโบโหนะบอกไม่โกงไม่เ,เมนนนขีขขเยอยู่บ้านเขาเป็นแกงชนอย่างวะเขาก็าลืมเลยตา Thịt bà Cà cốt cái này hết xin à đi đỏ, bỏ mình tự <laughs> Bỏ qua chị mà, ừ, Bố mà tiếp khẩu hả? lại mà mà đi xa đấy à? Ừ. Nhưng mà sao bố xa cũng mở được cái nọ xa như vậy hơn này nè Các bạn giặt phục mẹ, bố mẹ biết không บูกทุ่งเงิ่อนแต่กินมากเข่าดื่มหมดได้มือนยำบริบูเขาเย็นหลายเด้อมันจะแล้วกนินบโเบัตโมเมมแล้วก็ได้กินขัวได้ไงอยากกินย่างในมอนนี่ถัถ่วไอ้บัว,วขัวขัวหมูแท็กซี่ครับบุเคยอ่อมกันจนี่บุเคย หอ,อมชนยังด่ะนิสิตกินกับลาบกับก้อยมีน้ออมนะ,ะเขียดน้อยเขียดน้อยบ่เขียดโม่บางคนกินเจอกินกับปุ่นผักกระปุ่นซีนี่เป็นแกงใส่ไก่ใส่อันนั้นบ่ เป็ดเป็ดบอกเป็นั่นบอกเมนเข้ามาบอกเนี่ยเด้อพ่อแม่พี่น้องผักซีนี่แกงเส้นอย่างสีแซ่บเดี๋ยวเพิ่มเมนเข้ามาแกงเส้นหมอเลื่อนเบานี่แกงเสือกระดูกเนาะแกงเสือกระดูกงัวกระแซ่บเนาะเมนเนี่ยแซ่บแบบจาแซ่บกว่าไม่กระดูกงัวสดๆมันสีแซ่บได้หวะแซ่บมาก นะถ้าบึงพ่อแม่พี่น้องเมน,นเขามา่บอกในชีจัดการแกงที่เขาอิ่มพ่อแม่พี่น้องมาแล้วก็ตัดหนาตัดหนาออกจากกาันมึงอึมีแต่ปากกระเทียมจา้าวตัดแป่นบัดเน่ให้มันใหญ่ไว้มึมันมันมันแซบแนละ้วก็เสียสงวนเมียนั่นนะ มันหนึ่งกินแซ็บเซ็บมันหวานมันมันมันขับวเป็นน้ำนอยเนาะตเน็มตัวได้ขล้องแค่นะบอกตัวซุมเก่าบอกเอาทิมมาทิมต้มตัวได้ขล้องแค่ตัวตัวไล่ตัวบไร่ไม่คุ้มเดียวเนี่ยเพราะว่ามันมีสองอย่างในมันคือตัวเก่าพึ่นเราโบได้ทิมอาเมียนมันลงได้บาดเนี่ยไปปลูกมันอุ้ยแรงดีกวเด้อ กระแช่ผู้ช่องอยูหรอกตัวนั้นกระแช่แต่บ้านเนี่ยสิบ้านเปานไหนตัวหนึ่งของจะเพี้ยงอาหารตัวหนึ่งของเอะเพยลูกชองใหญ่ดงบนใบ đây cái này Tôi lấy cái kính chẹp cái cái. Kính khẩu lên xếp sẽ bị nó. Thấy Ua hết đi. Sao? Hết sẽ Ua cho xăm thùng thì vậy. Mà kìm mà chút xương. มันี่ก็สิบอได้เห็ุกินนะก็จะิกินองเก่าออกไปคุมรับชวนเชี้หนาเชี้หนาชวนพดชวนเชี้หนาเชียงงูว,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 วกะตัดหน้าเพิดมเขามาก่อนี่ย tui nhà có sẹp cứ bệt lên như nó มะเตยเบียร์อแบบานาน้ำแซ่หวนบ้น่ท่านแห้งพี่น้องขั้นไข่บุปปาบเชรีโอเคพี่น้องเข้ามาตู้เท้าเข้ามาเลย <Okay. S 1> มันบอดอันปิดคิ้ไปไหนอยคดีไม่แห้งเลยพี่น้องโชคหอยมันดำด้วยเงินทองทุกขู่ทุกคนเอาอยู่ดีไม่แห้งบาย